สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดน่านนะครับ ออกไปทางชายแดนห้วยโกนพุ่นนะครับ ถนนแถวนี้งาม มีดอกไม้สีเหลืองนะครับ จากทางหลวงชนบท สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เราไปที่ตำบลต้าคาป่าคานะครับ เข้าไปดูวัดนะครับ ที่ศิลปินหลายคนเปิ้นมาดูกันนะครับ ไปครับ ไปกับโกตีโวโก เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับ เอามากันที่นี่ครับ วัดหนองบัวครับ หมู่บ้านนี่นะครับก็เป็นชุมชนแห่งชุมชนหนึ่งนะครับของชาวไทยลื้อในจังหวัดน่านนะครับเนาะนอกจากนั้นยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับ มีชื่อเสียงของจังหวัดน่านเลยนะครับ เข้ามาก็จะมีป้าย บอกว่าเป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนะ นอกจากนั้นก็ยังมีการท่องเที่ยวแบบหลายๆแบบสำหรับที่นี่ครับ จากป้ายบอกนี่นะครับเราก็จะเตียวไปทางเหนือนะครับเนาะ จากป้ายบอกทางท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวนี่นะครับ ก็จะหันรูปปั้นพญานาคนะครับ แล้วก็มีศาลาพักผ่อนหน้าวัดนะครับ บริเวณศาลาพักผ่อนนี่ก็จะมีป้ายต้อนรับตัวจัดใหญ่นะครับ แล้วก็ที่น่าสังเกตคือมีรูปเขียนสีนะครับ เป็นแบบศิลปะแบบไทยลื้ออย่างจัดงามเลยครับ อยู่ในซุ้ม จากศาลาพักหน้าวัดนะครับ เราจะเตี้ยวเข้าไปที่อันรูปปั้นพญานาคสองตัวที่เลื้อยเอาหางออกมาจากเสานี่นะครับเนาะ สองข้างประตูวัดนี่นะ เตี้ยวเข้าไปเขาก็จะได้ยินเสียงเพลงสะล้อซอซึงเบาๆนะครับเนาะ ก็จะหันว่ามีสมาชิกของชุมชนนะครับ เปิดมาเล่นดนตรีพื้นเมืองนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ อันนี้เป็นดนตรีพื้นเมืองเนาะ มาเล่นทุกวันนะครับ ชื่อคณะเปิ้นก็คณะหนองบัวบานเนาะครับ เสียงดนตรีพื้นเมืองอ่อนหวานนะครับ เข้ากับบรรยากาศของวัดโบราณอย่างอีขนาดนะครับ เตียวเข้ามานี่ก็โอ้ได้บรรยากาศรู้สึกรื่นรมบัดน้อยเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราจะไปเยี่ยมชมดูวัดก่อนนะครับ จะเริ่มจากพระวิหารนะครับ พระวิหารนี้ตั้งเด่นอยู่กลางวัดเลยนะครับ รูปทรงของเปิ้นนี่สวยงามนะครับ วิหาร เตียวไปตั้งหน้าก็จะมีป้ายบอกนะครับ เป็นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ว่าเป็นวัดหนองบัวเองนะครับ มีรายละเอียดเขียนไว้ถึงภาษาไทยภาษาฝรั่งนะครับเนาะ เตียวมาดูทางทางหน้าวิหารเปิ้นนะครับ ก็จะหันว่าเป็นวิหารไทลื้อนะครับ เป็นแบบเตี้ยๆนะครับ หลังคาซ้อนกันสองชั้นนะครับ ทางหน้านี่ก็มีสิงโตยืนอยู่สองตัวนะครับ โอ้ดูสมส่วนสวยงามนะครับสำหรับสิงโตเปิ้นนี่นะครับ รูปปั้นสิงโตของเปิ้นที่นี่ก็ดูอวบอ้วนคอตันนะครับ แต่ว่าวันนี้มีเจ้าถิ่นนะครับ มีเจ้าถิ่นมานอนต้อนรับนะครับ โอ้น่าฮักลูบหัวลูบหางได้นะครับเนาะ บริเวณหน้าบันแล้วก็กรอบตั้งเข้าของเปิ้นนี่ก็ประดับลวดลายเรียบง่ายนะครับ แต่สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวไปพอใกล้ๆสักหน่อยครับ บริเวณกรอบตั้งเข้านี่ก็จะตกแต่งด้วยไม้แกะสลักนะครับ เป็นดอกประจำยามนะครับ ส่วนลายหน้าบันแล้วก็หน้าแหนบสองข้างนั่นนะครับ เป็นลายเครือดอกลอยนะครับ สีทองนะเปิ้นใช้วิธีแกะสลักไม้เรามาติดนะครับ เป็นการแกะสลักไม้บนลวดลายเหี่ยก่อนแล้วก็เอามาติดบนพื้นนะครับ ที่เป็นผนังอาคารที่แถวหน้าแนบอย่างนี้ครับ เข้ามาบริเวณโถงส่วนหน้าอาคารนะครับ ก็จะมีเสาไม้นะครับ เสาไม้กลมๆเนี่ยรับโครงสร้างหลังคานะครับ ตรงบริเวณปลายเสานี่โอ้จัดงามครับเป็นบัวหงายแล้วครับเนาะ และตั้งหน้าก็มีบริเวณเสานี่ก็จะมีตุงกระด้างนะครับทำจากไม้ไผ่สานโอ้เซาะดูยากแล้วครับ ตุงแบบนี้ ตรงบริเวณประตูตั้งเข้าวิหารนี่ก็มีซุ้มนะครับตั้งบนประกอบด้วยช่อฟ้านาคสะดุ้งใบละกาอย่างพร้อมนะครับ แล้วก็กรอบก็เป็นหูพญานาคอย่างงดงามนะครับ มีช่องเข้าไปเนาะบ่แน่ใจว่าแต่เดิมนี่มีพระอยู่ตรงไหนก่อนนะครับ ช่องประตูทางเข้าก็บ่กว้างนักนะครับ บานประตูเป็นไม้เรียบนะครับบ่มีลวดลายเลยนะครับ เตียวเข้าไปเลยครับ เข้ามาตังในแล้วโป้โทโทโท ในวิหารนี่พื้นปูเสื่อไม้ไผ่นะครับ มีเสารับโครงสร้างหลังคาสองด้านเลยนะครับ สูดห้องนี่ก็จะมาเป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระประธานสีทองงามขนาดละครับ ทางซ้ายมือเขาก็จะหันว่ามีแท่นธรรมาสน์ทรงปราสาทแบบล้านนาตั้งอยู่นะครับ เป็นธรรมเนียมก็ครับเนาะ ส่วนตั้งบนของอันธรรมาสน์นี่ก็จะทำด้วยไม้นะครับ ปลายยอดแหลมตกแต่งด้วยการแต้มสีทองนะครับ ส่วนตั้งกลางที่เป็นเสาปราสาทนี่เปิ้นเหลาให้มันโค้งนะครับให้มีส่วนโค้งส่วนเว้านะครับ แล้วก็ประดับด้วยลายกาบเนาะ บางส่วนใช้ลวดลายแบบประแจจีนนะครับ ที่เห็นสีดำๆนะครับ อันที่เห็นเป็นสีดำๆนะก็จะเป็นอันลายประแจจีนนะครับเนี่ยครับลายประแจจีนนะครับ จะเห็นว่าเป็น เป็นยักษ์ยักษ์เองนะครับเนาะ ส่วนฐานนี่ก็จะเป๋นก๋านก่ออิฐฉาบปูนนะครับ เป๋นรูปทรงหกเหลี่ยมเหมือนพานนะครับเนาะ ตกแต่งกระจกสีอะหยังนะครับ แต่ว่าชำรุดไปนักแล้วครับ กระจกถ้าจะหลุดจะล่อนไปเนาะ เฮาเตียวมาดูตรงเพนะครับ ก็จะหันว่ากลุ่มพระประธานนี่ตั้งอยู่บนแท่นฐานนะครับ เป๋นฐานแท่นแก้วนะครับ ยกสูงนะครับ ตั๋วแท่นฐานนี่ตกแต่งด้วยกระจกสีต่างๆ นะครับ ตังหน้าพระประธานนี่มีพระพุทธรูปนะครับ เป๋นแบบแกะไม้นะครับ ใจ๊ฝีมือแบบพื้นบ้านนะครับ ดูแล้วมีชีวิตชีวานะครับ งามดีครับ สำหรับพระพุทธรูปไม้แกะสลักนี่นะครับ พระประธานก็เป๋นปูนปั้นนะครับ ลักษณะเป๋นศิลปะแบบไทลื้อนะครับ จะสังเกตว่าพระรัศมีตังด้านบนซ้อนกั๋นเป๋นจ้อนจ้านจ้านจ้านสูงขึ้นไปเลยนะครับ ดูสูงกว่าปกติอย่างไรนะครับ ส่วนผนังด้านหลังนี่เป๋นภาพเขียนสีนะ รูปพระพุทธเจ้าแล้วก็เตวดานะครับ เพดานทั้งหลายนี่ก็ประดับลายดอกตรงก๋าง ส่วนบริเวณมุมนี่เป๋นลายเครือเถานะครับ มีดอกอยู่ตรงก๋างนะครับ แล้วก็มีเครือเถาอยู่ต๋ามมุมๆๆ เนาะครับเนาะ ตางขวามือนี่ก็จะมีรูปปั้นของครูบาหลวงสุนันทะอีกครับ ซึ่งเปิ้นเป๋นคนสร้างวัดหนองบัวแห่งนี้นะครับเนาะ แงะขึ้นไปดูตางบนหน่อยก็จะหันว่ามีหิ้งพระแบบโบราณนะครับ ขนาดบ่ใหญ่นะครับ แต่โอ้ งามขนาดนะครับ หิ้งพระอันนี้นะครับเนาะ ส่วนตางซ้ายมือมีรูปปั้นของพระครูศีลคุณธาดานะครับ เป๋นอดีตเจ้าอาวาสนะครับเนาะ เมื่อ พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า ปู้นแล้วนะครับ จ๋นเถิง สองห้าหนึ่งสอง ก็เมินนักแก่นะครับเนาะ ก็คงมรณภาพไปแล้วนะครับ ก็ยังมีรูปปั้นเปิ้นไว้อยู่ ดูไปตางซ้ายมือนะครับ ติดกับผนังนี่ก็จะมีบันได เปิ้นฮ้องว่าเป๋นบันไดเงิน บันไดทอง บันไดแก้วนะครับเนาะ ตั้งอยู่นะครับ ปกติก็จะตั้งไว้หน้าพระประธานนะครับ อันนี้ก็จำลองมาจากก๋านตี้พระพุทธเจ้านี่เสด็จลงจากดาวดึงส์นะครับ ก็จะมีบันไดอยู่สามเส้นอย่างอี้เหมือนกั๋น บริเวณผนังนะครับ เฮาจะหันว่ามีภาพวาดเป๋นเอกลักษณ์ แล้วก็มีจื้อเสียงขนาดเลยนะครับ อาจจะเป๋นต้นแบบของภาพเขียนหลายๆ ตี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเฮาดูๆ กั๋นอย่างลึกซึ้งนะครับ ภาพทั้งหลายนี่ก็มีชีวิตชีวาเหมือนกับของหลายๆ ตี้ในเมืองน่านนะครับ บางเตื้อก็มีอิทธิพลไปเถิงเมืองเจียงใหม่ เมืองลำปาง อย่างพวกก็มีนะครับ เมืองอื่นๆ ก็เอาอิทธิพลจากอันนี้ไปนะครับ ศิลปินหลายคนเปิ้นก็มาศึกษาแล้วก็มาเฮียนฮู้จากตี้นี่นะครับ มากอยบริเวณผนังนะครับ บริเวณผนังด้านหลังพระประธานนี่ก็จะหันว่าภาพส่วนใหญ่ยังคงสภาพสมบูรณ์นะครับ สีสันลวดลายยังคงแจ่มชัดสวยงามในบางตี้นะครับ อันนี้เปิ้นว่าเป๋นเตวดาพ่อง หรือบางคนก็บอกว่าเป๋นพระพุทธเจ้าอันทรงเครื่องอี้นะครับ ก็ยังบ่แน่ใจ๋นะครับ เดาว่าเป๋นเตวดาไว้ก่อนนะครับ ภาพบางส่วนอาจจะชำรุดไปพ่องนะครับ เรื่องราวก็แสดงถึงวิถีชีวิตของพระภิกษุนะครับ แล้วก็มีแม่ชีหื้ออาหารแมวตวยนะครับเนาะ ส่วนลวดลายตี้ตกแต่งเสานี่เป๋นลายรดน้ำนะครับ รูปดอกรักร้อย แล้วก็ลายเชิงนะครับ ด้านบนนี่ติดกระจกสีนะครับ ปัจจุบันนี่ก็เลือนลางไปพ่องนะครับ แล้วตั๋วกระจกจื้นกระจกสีของเปิ้นนี่ก็มันหลุดไปพ่องนะครับ บางคนฮ้องว่ากระจกอังวะอี้นะครับเนาะ มันก็หลุดหลุดไปพ่องนะครับ ต๋ามกาลเวลาเนาะครับ มาดูตังลุ่มแต้นแก้วตังขวามือก็หันว่ามีหีบพระธรรมเก่าโบราณนะครับ เปิ้นตั้งไว้หลายแก่นเลยนะครับ แต่ตี้อันสำคัญก็คือเห็นว่ามีป้ายนี่นะครับ เป๋นป้ายอันพระราชทานนะครับ ของพระเทพนะครับ เปิ้นพระราชทานเป๋นรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นนะครับ ประจ๋ำปี๋ สองห้าห้าสาม ปู๊นแล้วนะครับเนาะ ก็นับว่าเป๋นวัดตี้ควรจะมาแอ่วนะครับ ได้รับรางวัลจากพระเทพนะครับ ในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมนะครับ ภาพฝาผนังหลายๆ ส่วนก็ชำรุดไปนักแล้วนะครับ เนื่องจากมีก๋านเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ ภูมิอากาศ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวชื้น เดี๋ยวฮ้อนนี่นะครับ วัสดุแต่ก่อนก็มีความคงทนต่ำนะครับ ใจ๊ปูนขาวพ่อง ใจ๊กาวจากยางไม้พ่อง อะไรอย่างเงี้ยครับ สีก็ได้จากสีธรรมชาติก็หลุดล่อนได้ง่ายนะครับเนาะ เป๋นไปต๋ามกาลเวลา แต่ว่าตั๋วเรื่องราวลวดลายลีลาสีสันอะไรอย่างนี้นะครับ ก๋านจัดวางภาพนี่นะ กลับมีความงดงามคลาสสิกนะครับ ยังคงอยู่นะครับนะ ยังคงอยู่หื้อคนรุ่นหลังๆ ได้มาศึกษา ได้มาเฮียนฮู้นะครับ ศิลปินใหญ่ๆ หลายๆ ท่านเลยนะครับ ก็เกยต้องมาเฮียนตี้นี่นะครับ ต้องมาดูมาศึกษาเนาะครับ ฮูปหลายๆ ฮูปนะครับ อาจเป๋นต้นแบบนะครับ หรืออาจจะเป๋นแบบอย่างหื้อกับภาพเขียนของวัดอื่นๆ นะครับเนาะ เฮาอาจจะหันแถววัดภูมินทร์นะครับ ถ้าได้ไปแอ่ววัดภูมินทร์อาจจะได้เอามาลงอยู่นะครับ ก็จะหันว่าลีลานี่ก็เหมือนกั๋นเลยนะครับ รูปเขียนหมู่นี้นะครับก็แสดงวิถีนะครับชีวิตนะครับการแต่งกายผู้คนก็มีต่างเชื้อชาติที่เห็นใส่หมวกแล้วก็เป็นฝรั่งเนี่ยนะครับมียุทโธปกรณ์อย่างมีปืนมีมีดมีดาบอะไรอย่างครับซึ่ง เป็นของใช้ต่างๆนะครับในยุคนั้นนะครับก็จะทำให้เรารู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ไปตัวนะครับจากภาพวาดเหล่านี้นะครับการจะไว้ทรงผมการนุ่งเสื้อแต่งผ้านะครับเนาะ จากลักษณะของภาพและการแสดงออกทางศิลปะนี่ก็ทำให้นักวิชาการเชื่อว่าเป็นฝีมือของนานบัวผันนะครับซึ่งเป็นผู้เขียนวาดหรือว่าเป็นคนไปวาดภาพที่วัดภูมินทร์นะครับ วาดภาพอะไรอย่างไงที่มีชื่อเสียงระดับโลกปู่ม่านย่าม่านอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเปิ้นก็มาเขียนที่นี่ก่อนนะครับที่วัดหนองบัวนี่ได้เขียนก่อนนะครับเหมือนกับเป็นที่อันทดลองฝีมือนะครับลองวิชาฝึกวิชาแล้วก็ไปเขียนวัดภูมินทร์นี่นะครับเนาะ ถ้าเราจะดูกันดีๆจะเห็นหนึ่งความมีชีวิตชีวาและการแสดงออกนะครับอย่างใบหน้าสายตาอย่างนี้ครับกิริยาท่าทางต่างๆเนี่ยที่เป็นธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ศิลปินต้องมาดูนะครับบางคนเขียนรูปมาก็อันน่ะเขียนเหมือนแต่แต่มันมีชีวิตนะครับกระด้าแก๊กเด็กแต่อันนี้นี่ดูแล้วมีการเคลื่อนไหวนะครับสายหูสายตาพวกนี้มันเตือมีอิจฉาริษยาอย่างอยู่ในฮันเซตเลยนะดูแล้วก็ม่วนดีนะครับผนังตรงข้ามพระประธานนี่เป็นภาพเขียนสีนะครับพุทธประวัตินะครับตอนพระอินทร์ดีดพิณถวายพระพุทธเจ้านะครับพิณสามเส้นนะครับเนาะ ตังลุ่มนี่ก็จะมีตู้กระจกนะครับแสดงภาพร่างของลวดลายต่างๆที่อันศิลปินเปิ้นร่างไว้นะครับก่อนที่จะไปเขียนบนผนังนะครับซึ่งเปิ้นร่างไว้บนกระดาษนะครับอันนี้นับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าเลยนะครับ สำหรับ รูปวาดรูปร่างนะครับที่เขียนบนกระดาษเหล่านี้นะครับ อันนี้เขาก็จะหันว่ามีรูปเหมือนกับเป็นคนม่านนะครับมีคนเมืองเองนะครับเห็นรูปหมู่นี้ก็คือถึงอันแถววัดภูมินทร์นะครับแถววัดหลายๆที่นะครับก็จะมีลักษณะอย่างอีเปิ้นเขียนลายเส้นที่เป็นภาพร่างหรือห้องฝรั่งห้องภาพสเก็ตนี่นะครับบ่ค่อยมีนะครับสมัยก่อนแต่อันนี้เปิ้นเขียนไว้นี่นะว่าทันสมัยขนาดนะครับก็เลยมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์คุณค่าทางศิลปะขนาดเลยนะครับศิลปินปัจจุบันนี้ก็มานะครับอย่างอัน คุณเฉลิมไทยอย่างนี้นะครับก็เปิ้นก็มาเนาะครับมาดูมา ฮือกำยกย่องชมเชยนะครับใส่กรอบไว้ตั้งหลังตู้นี่นะครับตั้งลุ่มตู้นี่นะครับเนาะ รอบๆในวิหารนี่เขาก็จะหันว่าอัน จะมีตุงนะครับเป็นตุงสายเออเปิ้นเขาว่าตุงใยนะครับที่ทอจากฝ้ายนี่ครับเรียงเป็นแถวเป็นรูปเป็นรูปนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันวิถีหนึ่งหรือจารีตหนึ่งของไทยลื้อนะครับ เฮาก็ดูความงามแล้วก็ซาบซึ้งในสุนทรียรสนะครับ ที่ศิลปินได้สร้างสรรค์ไว้พอสมควรนะครับ พอสมควร แต่แต่มีแหมนักนะครับ เฮาก็จะออกไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ เวลาเฮาเตียวก๋ายออกจากประตู๋อันวิหารไม่นี้นะครับ ก็จะหันว่ามันมีความรู้สึกที่ก้อยๆออกมานะครับบ่ได้ตัดวูบวาบนะครับ มันจะค่อยๆ ถ้าฝรั่งบอกว่าเฟดออกมาอีกนะครับเนาะ ออกมาแล้วก็มาดูตั้งนอกดูนะครับ ก็หันว่าหมู่จ้อฟ้าอย่างนี้นะครับ จะเป็นรูปนกหัสดีลิงนะครับ ส่วนจ้อฟ้าตังลุ่มนี่ก็จะเป็นรูปนกอ่าเป็นรูปนาคครับนาคปากนกแก้วนะครับเนาะจากพระวิหารเฮาไปตั้งทิศใต้นะครับ จะหันมีอาคารหลังน้อยๆแหมหลังนึงนะครับ ตั้งอยู่ก็น่าฮักดีนะครับ ลองไปดูครับ หันมีแท่งๆอย่างอยู่ตั้งหน้านะครับ ก็น่าจะต้องเป็นพัทธสีมาแน่ๆ เพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้ก็เลยเป็นโบสถ์นะครับเพราะว่าเป็นโบสถ์ซึ่งหลังคาซ้อนชั้นนะครับ บริเวณหน้าบันก็ประดับไม้นะครับ แกะสลักเป็นลวดลายพันธุ์พฤกษาสีทองงดงามเลยนะครับ ตั้งลุ่มรอบชายคานี่ประดับกระจกสีนะครับ เป็นลวดลายกาบเชิงนะครับ จัดงามนะครับ กระจกแบบกระจกอังวะนี่นะครับเนาะหน้าประตูโบสถ์นี่มีรูปปั้นนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าปางมารวิชัยนะครับ อยู่ในซุ้มพญานาคขณะตั้งข้างเป็นลวดลายเครือเถามีนกมีแมงอะไรอย่างอยู่ด้วยนะครับ โอ้ระบายสีแบบปื้นบ้านงามน่าฮักนะครับเนาะบานประตูเป็นไม้ครับ ประดับลวดลายเต็มทองนะครับ เป็นรูปอันดอกไม้เลี้ยงกันเป็นแถวเต็มพื้นที่นะครับ บ่แน่ใจว่านี่จะเป็นของใหม่ก่อนเนาะเห็นมีป้ายแขวนอยู่นะครับ เขียนภาษาท้องถิ่นนะครับ เป็ดกำเมืองนะครับ เลยบอกว่าเป็นเรื่องอะไรอย่างนะครับ แต่ถ่ายมาฮึกก้อยนะครับ เผื่อว่าใครอ่านออกนะครับเนาะเฮาก็จะหันมุดพัทธสีมานะครับ แสดงพื้นที่ของโบสถ์อย่างชัดเจนนะครับ แต่เปิ้นเอาไว้ต่ำหน่อยนะครับ ระวังนะครับ เวลาเตียวเวลาอย่างก็จะไปเหยียบไปย่ำนะครับ ไม่ยิงกายก็หมองามเนาะอ่าละอ่อนต้นแตนขึ้นไปโล่นไปย่ำนะครับ ต้องบอกละอ่อนตัวนะครับ ว่าจะไปเนี่ยอย่างอั้นนะครับเนาะเฮาก็จะเห็นว่าช่อฟ้าของโบสถ์นี่ก็เป็นรูปนกหัสดีลิงเหมือนกันนะครับ เหมือนกับของวิหารนะครับ นกหัสดีลิงนี่ก็จะมีงวงเป็นจ้างนะครับ มีหางเป็นหงส์ว่าเถอะ ผนังช่องหน้าต่างแล้วก็บานหน้าต่างทั้งหลายนี่ก็จะเรียบๆง่ายๆนะครับบ่มีลวดลายตกแต่งอะไรอย่างนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นฐานของคนล้านนาเฮานี่จะอยู่ในความเรียบง่ายนะครับเนาะ ทางด้านทิศตะวันตกนี่ก็หลังวิหารนี่นะครับ ก็จะมีเฮือนไม้แบบโบราณนะครับ เป็นของไทยลื้อตั้งอยู่นะครับ ส่องไปนะผ่านช่องหน้าต่างนี่ก็จะเห็นว่ามีเครื่องแขวนนะครับ เป็นไม้ไผ่สายจัดสานจัดงามครับ มากอยหลังวิหารนะครับ ผนังหลังวิหารนี่ก็เกี้ยงเกี้ยงเรียบเรียบสีขาวนะครับบ่ได้ตกแต่งอะไรอย่างบ่ได้หวือหวามี พญาเทวดาอะไรอย่างมายืนอะไรอย่างบ่มีนะครับเนาะสมัยก่อนพวกก็เรียบเรียบง่ายๆนะครับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย จากทางเดินตั้งหลังนี่นะครับเฮาเตียวมายัง อาคารไม้โบราณนี่เขาก็จะหันว่ามีป้ายอยู่นะครับเพิ่นบอกว่าเป็นศูนย์บูรณาการวัฒนธรรม ไทยนะครับสายใยชุมชนนะของอำเภอท่าวังผานะครับของตำบลปะคานี่นะครับเนาะก็เฮือนไม้เพิ่นก็ถูกจัดไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ เปิ้นจะฮ้องว่าเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะครับเพราะว่าเปิ้นยังใช้งานกันได้อยู่นะครับแล้วก็แสดงวิถีชีวิตของชาวลื้อนะครับซึ่งเราสามารถมาศึกษาได้นะครับกินอย่างใดอยู่อย่างใดมีครัวอย่างพ่องมีแผวงัวบ่นะครับเนาะ อ่าแล้วก็เปิดก็มีป้ายนะครับไว้ให้เรามาถ่ายรูปนะครับอ่ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้เอาหน้าเย้งออกมาจากอันหน้าต่างนี่นะครับแล้วก็มีรูปเขียนนะครับเป็นรูปเขียนเหมือนจิตรกรรมในพระวิหารนะครับเนาะ ก็เปิ้นแปลงมุมต่างๆไว้ให้ถ่ายรูปนักนะครับเหมือนกับเป็นหน้าบ้านพ่องเป็นสวนพ่องเขียวชะอุ่มนะครับอ่าแล้วก็อยู่กับป่ากับเขาเองนะครับก็มีอย่างอ่ะมีกำแพงมีอย่างนะครับก็ดูเขียวชะอุ่มเหมาะกับการถ่ายรูปดีนะครับ จากตั้งหลังวัดเฮาเตียวย้อนปีกมาตะวันออกนะครับ อ่าจะจะหันว่าแถวทางด้านทิศเหนือของวิหารนี่นะครับก็จะหันว่ามีใจคายื่นออกมานะครับคุมบันไดตั้งขึ้นข้างพระวิหารซึ่งตั้งลายปูนบ่มีนะครับลายตั้งใต้บ่มีมีก็ตั้งทางเหนือนี่นะครับจะมีทางเตียวขึ้นไปนะครับแล้วก็มีประตูน้อยๆให้สามารถเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงของตู้เจ้านะครับโดยปกติเนาะเพราะว่าเพิกตั้งเพนี่มันก็มีอันกุฏิอยู่นะครับตู้เจ้าพวกก็จะขึ้นมาที่ประตูนี้นะบ่ไปขึ้นพระปูนกะโคนตั้งหน้าปูนนะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิตู้เจ้านะครับทางทิศเหนือนี้ เฮาดูอะหยังมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ เฮาก็จะหันว่าก๋านมองสิ่งสวยงามต่างๆ ย่อมทำหื้อจิตใจ๋เฮาเบิกบานนะครับ เช่นเดียวกับก๋านทำกุศลกรรมก็ย่อมทำความเบิกบานและเป๋นสุขหื้อเฮานะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ จาก Loongtrivo ครับ สวัสดีครับ